สังคมไทยทุกวันนี้เนี่ยเรามีคนไทยที่หมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวจากการพนันมาเยอะแยะมากมายเหลือเกินค่ะหลายคนเป็นคนในครอบครัวหลายคนเป็นคนใกล้ตัวแล้วทุกวันนี้เนี่ยไอ้เรื่องของการพนันมันเข้ามาใกล้ตัวของเรามากยิ่งขึ้นแต่เรื่องของการพนันการที่คนไทยชอบเล่นการพนันมันกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลนี้บอกว่าก็นี่ไงในเมื่อคนไทยเล่นการพนันอยู่แล้วเราก็หยิบจากไอ้สิ่งที่มันอยู่ใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินซะเลยสิเราจะได้เก็บรายได้จากเรื่องของการพนันให้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสร้างรายได้จากเรื่องของการมีคาสิโนอย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทย คือมองในมุมดีเนี่ยมันก็จะเห็นแต่เรื่องดีๆนะคะว่ามันจะมีตัวเลขรายได้การจัดเก็บรายได้เก็บภาษีได้เงินจากเรื่องค่าใบอนุญาตการต่อสัญญาเท่าไหร่อย่างไรบ้าง แต่ว่าอย่าลืมมองในอีกแง่มุมหนึ่งด้วยนะคะว่ามันจะเกิดผลกระทบอะไรอย่างไรบ้างซึ่งตอนนี้คนในสังคมจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกว่า เรายังไม่พร้อมสำหรับการมีคาสิโนที่ถูกต้องอย่างกฎหมายในประเทศไทยและถ้าประเทศไทยเราต้องการจะขายของจริงๆให้กับนักท่องเที่ยวเรามีอะไรอื่นๆอีกมากมายทีเดียวที่เราสามารถที่จะขายได้ไม่จำเป็นจะต้องขาย การพนันให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังประเทศไทยค่ะทีนี้ การที่บ้านเรากำลังจะเกิดคาสิโนเกิดขึ้นดิฉันขอเรียกไม่เรียกว่าเป็น Entertainment Complex ก็แล้วกันนะคะเพราะถ้าดูจากในกฎหมาย ที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ย ร่างกฎหมายที่ได้ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแล้วเป็นร่างกฎหมายที่พูดถึงเรื่องของการมีคาสิโนเหมือนกับที่กฤษฎีกาได้มีการแย้งเอาไว้ตกลงว่าคุณต้องการอะไรกันแน่คุณต้องการคาสิโนหรือว่าคุณต้องการ Entertainment Complex หรือว่าสถานบันเทิงครบวงจรนะคะแต่ดูดูแล้วเนี่ยดูเหมือนว่า สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในความเป็นจริงตอนนี้ก็คือว่าน่าจะหนักไปทางคาสิโนมากกว่าแล้วก็มีพวกสิ่งบันเทิงต่างๆเคลือบเอาไว้นะคะให้รู้สึกว่านี่คือสถานบันเทิงครบวงจรแล้วก็มีคาสิโนอยู่ในนั้นแต่ถ้าดูจากความตั้งใจจริงๆของรัฐบาลในขณะนี้แล้วเนี่ยดูแล้วคนน่าจะให้ความสำคัญกับคาสิโนมากกว่าเนี่ยนะคะเอาล่ะทีนี้ ตอนนี้หลายภาคส่วนกำลังพยายามจะเตือนเตือนไปยังรัฐบาลนะคะซึ่งมีนโยบายในเรื่องของการจะทำคาสิโนให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยว่าให้คิดดูให้ดีๆนะระวังจะได้ไม่คุ้มเสียรัฐบาลพยายามจะบอกเราว่าตอนนี้เอ่อถ้าหากว่าเรามีคาสิโนเหมือนกับในที่หลายๆประเทศเขากำลังมีกันอยู่เนี่ยแล้วก็ชอบอ้างไปถึงสิงคโปร์อ้างไปถึงอเมริกาอ้างไปถึงหลายประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะว่าดูสิหลายประเทศเขาก็มีแล้วเขาก็สร้างรายได้ให้กับประเทศของเขาเนี่ยเยอะแยะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างแล้วเราจะได้ประโยชน์จากเอ่อเศรษฐกิจเศรษฐกิจเราจะได้ประโยชน์จากการมี Entertainment Complex กับการมีคาสิโนแบบนี้ จี ดี พี จะเพิ่มมากขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่านอกจากกฤษฎีกาที่ได้มีความความเห็นในมุมของด้านกฎหมาย กฤษฎีกาเขาในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายเขาก็ต้องการที่จะ เตือนรัฐบาลว่าถ้าคุณจะทำกฎหมายในเรื่องนี้คุณต้องเอาให้ชัดนะว่าตกลงแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ คุณต้องการสถานบันเทิงครบวงจร หรือว่าจริงๆแล้วคุณต้องการแค่คาสิโนกันแน่เนี่ยนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งองค์กรค่ะที่ออกมา เตือนเรียกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นความเห็นแล้วกันนะคะ เป็นความเห็นเพิ่มเติมไปยังรัฐบาลว่าทบทวนดีๆนะ ว่ามันจะได้คุ้มเสียหรือไม่ นั่นคือสภาพัฒน์ค่ะ สภาพัฒน์หรือว่าสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือว่าสสช.นะคะ ได้มีการจัดทำความคิดเห็นประกอบการพิจารณาของครม.กับเรื่องของการมี Entertainment Complex แล้วก็จะมีคาสิโนอยู่ในนั้นด้วย โดยสภาพัฒน์เนี่ยได้เสนอความเห็นเพิ่มเติมใน สี่ ประเด็นค่ะ ซึ่งน่าพิจารณาทั้งสิ้นนะคะ ประเด็นแรกเนี่ยสภาพัฒน์บอกว่าการดำเนินธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ควรจะมุ่งเน้นการพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อสันทนาการสำหรับครอบครัวที่ประชาชนสามารถได้ประโยชน์เป็นสำคัญ คือในบัญชีแนบท้ายของพรบฉบับนี้เนี่ยมันจะระบุเอาไว้ว่าไอ้คำว่าสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประมาณ สิบ อย่างด้วยกัน โดยมีคาสิโนเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องสนามเด็กเล่นสวนน้ำมียอชคลับ มีห้างสรรพสินค้า มีโรงแรม มีศูนย์ประชุม มีอะไรหลายอย่างอยู่ในนั้น สภาพัฒน์ก็เลยบอกว่า เอ้ย ถ้าคุณจะทำสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย คุณควรจะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่มันไม่มีความเสี่ยง มากกว่า เพราะคาสิโนเนี่ยมันมีความเสี่ยงในแง่มุมของทางด้านปัญหาทางด้านของกฎหมาย เอ่อ ขออภัยทางด้านของไอ้ปัญหาเรื่องทางสังคม เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาเรื่องของคนที่แบบ เข้าไปเล่น เอ่อ การพนันซะจนทำให้เกิดปัญหาทางสังคมตามมา สภาพัฒน์บอกว่าถ้าจะดำเนินธุรกิจที่สุ่มเสี่ยงอย่างคาสิโนเนี่ยต้องทำด้วยความระมัดระวังและที่สำคัญก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด พอบอกว่าบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดคำถามก็คือที่ผ่านมาบ้านเรา มีการใช้บังคับใช้กฎเอ่อมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเหมือนกับในบางประเทศ หรือไม่ ยังคิดว่าคุณผู้ชมมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะถ้าพูดถึงเรื่องการบังคับใช้กฎหมายในบ้านเรากฎหมายบ้านเราดีนะคะแต่ปัญหาก็คือผู้ปฏิบัติหรือผู้ใช้ไม่เคร่งครัดเลยทำให้กฎหมายไม่มีความศักดิ์สิทธิ์สภาพัฒน์ก็เลยจริงบอกว่าถ้าคุณจะทำน่ะ คุณจะต้องพิจารณาว่าคุณจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดได้หรือไม่ หรือไม่งั้นก็ไปให้ความสำคัญกับเรื่องของความบันเทิงที่มันหลากหลายอื่นๆที่ไม่มีความเสี่ยงตอบสนองต่อครอบครัวดีกว่าไหม ประการที่สองข้อนี้สำคัญมากนะคะ ที่บอกว่าสำคัญเพราะว่ารัฐบาลมักจะชูตัวเลขว่าการมี Entertainment Complex จะสร้าง เศรษฐกิจให้กับเราได้ขนาดไหน ตัวเลข จี ดี พี มันจะเติบโตแค่ไหนยังไงบ้าง เศรษฐกิจจะเติบโต มีแต่ตัวเลขดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่สภาพัฒน์บอกว่า คุณอย่าลืมว่าเงินจากการพนันเนี่ยมันเป็นลักษณะของเงินโอนหรือว่า transfer แปลว่าอะไร คุณนึกภาพออกเนาะ เวลาเราไปเล่นพนัน บางคนอาจจะไม่ได้เล่นนะนะ <laughs> แต่พอจะนึกภาพออกใช่ไหมคะว่าเวลาเราเล่นพนันเนี่ยมันคือเรื่องของการ transfer เงินระหว่างคนที่ไปเล่นพนันกับเจ้ามือ เพราะฉะนั้นลักษณะของการเงินที่มันหมุนอยู่ในวงการพนันเนี่ยมันไม่ได้หมุนให้แบบทำให้เกิดตัวเลขที่แบบ น่าชื่นใจในระดับประเทศอะค่ะ แต่มันคือการโอนเงินโอนระหว่าง คนที่เล่นพนันไปยังกระเป๋าของเจ้ามือ หรือไปยังกระเป๋าของเจ้าของคาสิโนนั้นเท่านั้นเองนะคะ เงินจากการพนันมีลักษณะเป็นเงินโอนหรือ transfer จะไม่ถูกนำมาคำนวณเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ เนื่องจากไม่ก่อให้เกิดผลผลิตหรือว่า production ดังนั้นธุรกิจคาสิโนอาจจะไม่ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อระบบเศรษฐกิจมากเท่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ สภาพัฒน์เตือนอย่างตรงไปตรงมาค่ะ แล้วก็เหมือนกับเป็นการให้อีกแง่มุมหนึ่งของสังคมด้วยว่า ใครที่กำลังคิดว่าการที่เราเอาธุรกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินแล้วจะทำให้เกิดตัวเลขทางเศรษฐกิจเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ ประเด็นที่สาม การดำเนินธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรควรเน้นพัฒนาพื้นที่ส่วนใหญ่ในกิจกรรมตามบัญชีแนบท้ายตามร่างพรบนี้เป็นลำดับแรก หากมีคาสิโนอยู่ด้วย จะต้องเป็นพื้นที่ส่วนน้อยของการพัฒนาทั้งโครงการ สภาพัฒน์เตือนค่ะว่า อย่างที่บอกว่าในบัญชีแนบท้ายเนี่ยมีทั้งหมด สิบ อย่างด้วยกัน ถ้าจะพูดถึงสถานบันเทิงครบวงจร สภาพัฒน์เตือนว่าคุณควรจะไปมุ่งเน้นในสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าจะมีคาสิโนจริงๆ เอาแค่ให้มันเป็นแค่ส่วนน้อยๆของสถานบันเทิงครบวงจรก็พอ ไม่ใช่ว่า ไปพูดถึงคาสิโนเท่านี้ แต่ไออีกเก้าอย่างเนี่ยแค่เคลือบเอาไว้นิดๆหน่อยๆ มีศูนย์โอท็อปเอาไว้ห้องนึง มีเอ่อห้างเอาไว้กระจึงนึง แต่หลักๆคือคาสิโน อย่างเงี้ยสภาพัฒน์บอกไม่โอเคนะคะ สุดท้ายค่ะ ธุรกิจคาสิโนเป็นธุรกิจที่มีนัยยะต่อการพัฒนาประเทศในหลายมิติ โดยเฉพาะผลกระทบด้านลบต่อสังคม ประกอบกับหลายภาคส่วนยังคงเห็นต่างกับแนวทางการดำเนินการ ดังนั้นกระทรวงการคลังจึงควรที่จะมีการศึกษาผลประโยชน์และผลกระทบให้ชัดเจนค่ะ และระดมความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆ รวมทั้งศึกษาทางเลือกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่อาจจะมีผลกระทบทางสังคมน้อยกว่า เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศในภาพรวมต่อไป นี่เรียกว่าเป็นความเห็นเพิ่มเติม แต่ฉันคิดว่านี่เป็น คำชี้แนะนะ เป็นคำชี้แนะจากสภาพัฒน์ว่า ประเมินดีๆ คิดดีๆ ศึกษาให้รอบคอบว่าผลดีกับผลเสียมันได้คุ้มเสียหรือไม่ นะคะ เป็นสองหน่วยงานแล้วนะที่มีการเปิดเผยมากฤษฎีกากับสภาพัฒน์เสนอความเห็นไปยังรัฐบาลนะคะ ก็ขั้นตอนหลังจากนี้นะคะผ่านมติครม.ไปเรียบร้อยเมื่อวานใช่ไหมคะ ขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็จะมีการตรวจแล้วก็ปรับปรุงร่างกฎหมาย ก่อนที่จะเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ ดูแล้วมีแน่เกิดแน่นะคะ แล้วก็เร่งแน่ <laughs> เอาแน่ด่วนแน่นะคะสำหรับรัฐบาลนี้ต้องการให้เกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุด ถ้าไปดูจากการให้สัมภาษณ์ของรัฐบาลหลายๆคนที่ผ่านมาหรือแม้แต่เมื่อวานนี้มีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว แล้วก็ยกตัวอย่างอย่างกรณีของสิงคโปร์ว่าอู้คือเปรียบเทียบสิงคโปร์อยู่หลายครั้งมากว่าไปดูสิงคโปร์สิ สิงคโปร์เนี่ยพอเขามีแล้วเนี่ยโหเขามีรายได้แค่ไหนจัดเก็บรายได้แค่ไหนเศรษฐกิจเขาดีแค่ไหนบ้าง มันมีแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คุณธนากรคมกฤษเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน คือเวทีเสวนาเนี้ยเป็นเวทีเสวนาที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เมื่อ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเวทีเสวนาที่จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเกษตรศาสตร์เขา มีความศึกษาในเรื่องนี้ แล้วก็เมื่อวันก่อนใช่ไหมมีอาจารย์เกษตรศาสตร์ท่านหนึ่งก็บอกศึกษาเรื่องมาตลอด แล้วก็ฟันธงเลยว่าคาสิโนยังไม่เหมาะในการที่จะมาตั้งอย่างประเทศไทยเวทีนี้เขาจัดขึ้นในหัวข้อผลกระทบคาสิโนถูกกฎหมายต่อการฆาตกรรมและการข่มขืน คุณธนากรคมกฤษเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ซึ่งทำงานเรื่องนี้มาโดยตลอดเลยนะคะ ให้มุมมองหนึ่งที่น่าสนใจ อย่างเช่น ที่ผ่านมาพวกคุณทราบกันไหมว่าเขามีการเปิดให้รับฟังความคิดเห็นกันนะ คุณทราบไหมคะ <laughs> ซึ่งในข่าวบอกว่าเปิดรับฟังความเห็นไปเรียบร้อยแล้วนะ มีคนเห็นด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนดูข่าวแล้วบอกตอนไหนวะ ไปเปิดตอนไหนอะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่ามีการไปเปิดรับฟังตอนไหน เพราะถ้ามีปุ๊บเนี่ยเราจะต้องรีบแห่กันไปแสดงความเห็นแน่นอน คือจะเห็นว่าคุณธนากรก็ตั้งข้อสังเกตว่าการรับฟังความเห็นของประชาชนเนี่ยทำกันแบบเงียบๆทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่ได้มีการแถลงอะไรใดๆด้วยคำถามคือการจะมี Entertainment Complex โดยเฉพาะการมีคาสิโนในสังคมไทย อำนาจในการตัดสินใจเนี่ยมันควรจะเป็นประชาชนไหมอ่ะ คนที่อยู่ในสังคมเนี่ยควรจะมีอำนาจในการจะตัดสินใจไหมว่า เราพร้อมหรือไม่พร้อมสำหรับการมีคาสิโนในประเทศไทย หรือว่าควรจะเปิดที่ไหนอย่างไร เรื่องนี้คุณธนากรบอกอยากให้ประเด็นนี้ถึงหูของรัฐบาล เพราะว่ามันมีความกังวลเป็นอย่างมากค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าคาสิโนเป็นกิจการที่เรารู้ว่ามันไม่ได้กิจการที่ขาวสะอาดเนาะ มันมีความเทาๆอยู่ มันมีทั้งผลดี และมันก็มีทั้ง ผลที่ไม่ดี ก็มี เราจึงต้องอาศัยความรอบคอบอย่างสูง ในการที่จะพิจารณาว่าประเทศเราเหมาะสำหรับการมีคาสิโนหรือไม่ แต่มันเหมือนบ้านเราเนี่ยแบบงุบงุบยิบยิบทำอ่ะ เพราะว่าฝ่ายการเมืองอยากได้จนตัวสั่น อันนี้คุณธนากรไม่ได้พูดนะ <laughs> เรียนพูดเอง คือ พออยากได้มากเนี่ย ก็เลยทำให้ ทำอะไรแบบงุบงุบยิบยิบ แต่ทีนี้หลายๆประเทศนะคะ ที่เขาก็เห็นถึงผลดี แต่ในขณะเดียวกันก็กังวลเรื่องผลเสีย เขาใช้เวลาในการศึกษาเรื่องนี้ไม่น้อยนะ ยกตัวอย่าง สิงคโปร์ เหมือนที่รัฐบาลชอบยกตัวอย่างอะ คำถามคือก่อนที่สิงคโปร์จะมีคาสิโนในมารีนาเบย์แซนเนี่ย เขาศึกษากันนานขนาดไหนรู้ไหมคะ คุณธนากรบอกว่า สิงคโปร์เนี่ยใช้เวลาในการศึกษา สิบ ปีนะคะ กว่าที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาจะมีคาสิโนอยู่ใน Entertainment Complex ของเขาหรือไม่ คุณธนากรบอกว่ายกตัวอย่างอย่างสิงคโปร์ซึ่งมีการศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง นายกลีเซียนลุงบอกว่าเรื่องนี้เขาจะไม่ทำประชามติ คือเขาบอกว่าตอนนี้มันจะมีอยู่สองรูปแบบก็คือบางประเทศใช้การทำประชามติ บางประเทศใช้การศึกษา แต่มันจะต้องทำอย่างรอบคอบ สิงคโปร์เนี่ยเขาไม่ใช่การทำประชามติ เพราะว่านายกของเขามองว่าไม่ใช่เรื่องของความอยู่รอดของประเทศ แต่ให้ทำวิจัยและไม่ให้รีบร้อนหรือเร่งรัดค่ะ ขีดเส้นใต้ค่ะ ไม่รีบร้อนหรือเร่งรัด เขาต้องศึกษาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ ในประวัติศาสตร์เขียนว่างานวิจัยชิ้นนี้ของสิงคโปร์ใช้เวลาในการศึกษาถึง สิบ ปีค่ะ ศึกษาอย่างรอบด้าน เขาดูไปถึงวิธีการ ดูพฤติกรรมการเล่นพนันของคนสิงคโปร์เลยนะคะ ดูลึกไปถึงตรงนั้นเลยนะ ดูพฤติกรรมการเล่นพนันคนสิงคโปร์ ดูโมเดลธุรกิจ แล้วก็ดูตัวเลขว่ามันจะออกมาแบบไหนอย่างไรบ้าง โดย ลีกุนเออเขาบอกว่าผู้นำของเขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องคาสิโนค่ะ เพราะว่าคาสิโนเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆเป็นองค์ประกอบเท่านั้น แต่ประเด็นจะอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นมารีนาเบย์แซนที่ตอนนี้ใครไปสิงคโปร์ก็จะต้องไปเช็คอินนะคะ หรือจะขึ้นไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันคือส่วนนี้ แต่คาสิโนมีเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เห็นไหมคะ มันไม่ใช่หลักใหญ่ใจความของ ความหวังของสิงคโปร์ สิงคโปร์ไม่ได้หวังว่า คาสิโนจะสร้างเม็ดเงิน แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของเขาเดินหน้า แต่คาสิโนเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ สองเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นคือมารีนาเบย์แซนด์เท่านั้น โดย ผู้นำเขาบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยไม่ได้มีทรัพยากรอะไรเลย ถ้าเราทำสำเร็จจะดึงดูดเม็ดเงินเข้าประเทศ แต่ว่าอย่างที่บอกตัวเลขไปนะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นมารีนาเบย์ แต่คาสิโนมีเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่คือตัวอย่างที่ เราชอบไปยกตัวอย่างสิงคโปร์ว่านี่ไงสิงคโปร์เขาก็มี แต่สิ่งที่เราแตกต่างจากเขาก็คือสิงคโปร์เขาศึกษาอย่างรอบคอบค่ะ เขาใช้เวลาศึกษา สิบ ปี และก็ใช้เวลาอีก ห้า ปีในการแต่งเนื้อแต่งตัวให้พร้อม มีหน่วยงานกำกับดูแลคาสิโนนะคะ ดูแลผลกระทบจากคาสิโนอย่างจริงๆจังๆ แล้วที่สำคัญที่เขาแตกต่างจากบ้านเรามากๆก็คือเรื่องของกฎหมายนี่แหละค่ะ เนาะ กฎหมายสิงคโปร์กับกฎหมายบ้านเราเนี่ย <laughs> การบังคับใช้กฎหมายมันแตกต่างกันเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นจะเปรียบเทียบอะไรกับสิงคโปร์เนี่ยมันต้องดูให้มันลึกๆ อีกแบบหนึ่งที่เห็นบอกว่านอกจากเอ่อนอกจากการศึกษาอย่างรอบคอบแล้ว บางประเทศใช้วิธีการทำประชามติ ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นก็ทำประชามติหลายรอบนะคะ ให้รัฐบาลท้องถิ่นเป็นผู้เสนอ ไม่ได้มาจากรัฐบาลกลาง รัฐบาลท้องถิ่นเมืองไหนเห็นว่าเออเมืองเราน่าจะเหมาะไหมกับการมีคาสิโน ก็ให้รัฐบาลท้องถิ่นเป็นผู้เสนอ ประเด็นก็คือ ทั้งสิงคโปร์กับญี่ปุ่นเนี่ยกำหนดตัวเลขไม่เยอะค่ะ ใน ยี่สิบ ปีแรกกำหนดว่ามีได้ สอง ที่เท่านั้น นะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยมาคุยกัน โดยญี่ปุ่นบอกว่ามี สาม ที่ที่เสนอ แต่ที่พร้อมจริงๆ ก็คือมีแค่ที่โอซาก้าที่เดียว หรืออีกที่ก็คือเอ่อนางาซากิ แต่ที่ที่สามเนี่ยไม่เอาด้วย แบบนี้เป็นต้นคือเรียกว่าเป็นการทำประชามติก่อน สอบถามคนในพื้นที่ก่อนว่า พวกเราในพื้นที่นั้นซึ่งเป็นผู้ที่จะได้รับผลกระทบ จากการมีคาสิโนเนี่ยพร้อมหรือไม่อย่างไร ทีนี้หันมาดูตัวกฎหมายบ้านเราคุณธนากรบอกว่า ถ้ามาดูกฎหมายบ้านเรา ร่างแรกที่ฝ่ายกรรมาธิการเสนอมา ถ้าจะไปตั้ง Entertainment Complex ที่ไหนต้องไปรับฟังคนในพื้นที่ และคนในพื้นที่ใกล้เคียง หมายถึงอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมีการทำประชามติ แต่ว่ามีการอ้างว่าอุ้ยถ้าไปทำทั้งประเทศเนี่ยต้องใช้เงินเยอะ แต่พอมาเป็นร่างของรัฐบาล น่าเสียดายอย่างยิ่งที่มีการตัดการรับฟังความเห็นของประชาชนออกไป คำถามคืออำนาจอยู่ในมือใครกันแน่ ประเทศไทยจะมีคาสิโนที่ไหนอย่างไร อำนาจมันอยู่ในมือใครที่ควรจะเป็นคนตัดสินใจว่าควรจะมีหรือไม่มี ซึ่งเขาก็ชี้แจงในเอกสารว่าการตัดสินให้มี Entertainment Complex ให้เป็นระบบอนุญาต ไม่มีการประมูลหรือสัมปทาน ถามว่าใครอนุญาต ซึ่งในกฎหมายก็ระบุว่าอ๋อคนที่อนุญาตก็คือคณะบุคคลคณะหนึ่ง ซึ่งก็คือคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรมีนายกเป็นหัวโต๊ะมีรัฐมนตรี เจ็ดแปด คนร่วมด้วยรัฐมนตรีโดยตำแหน่งก็คือพาณิชย์ยุติธรรมพม.หรือมีคนนอกเข้ามาร่วมในบอร์ดแต่งตั้งโดยนายกค่ะบอร์ดนี้จึงคุณธนากรมองว่าบอร์ดนี้มันเลยเอียงมากสิบห้าคนเนี่ยเป็นฝ่ายการเมืองสามคนเป็นข้าราชการเป็นเลขา บี โอ ไอ เป็นเลขากนง.เรียกว่าเป็นซุปเปอร์บอร์ดที่เป็นคนตัดสินใจ อนาคตของประเทศอะค่ะ ทั้งๆที่เรื่องแบบนี้มันควรจะเป็นคนในพื้นที่คนในประเทศที่เป็นเจ้าของประเทศมิใช่หรือที่จะเป็นคนตัดสินใจว่าเราพร้อมหรือไม่พร้อมสำหรับการมี คาสิโนในพื้นแผ่นดินไทย